อย่างคุณคุณอ๋องคุณพลอยเนี่ยไปในไปทำงานในฐานะเจ้าของกิจการนะแต่คุณคุณฝ้าย
อ่าค่ะ
เป็นพนักงานเป็นลูกจ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับมันต้องปรับตัวอะไรไหมที่เราจะต้องไปทำงานกับเจ้านายที่เป็น ต่างชาติเป็นสิงคโปร์หรือเป็นชาติอื่นๆในนั้น
อ่าก็
สำหรับคนไทย
ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นที่ฝ้ายทำงานแป๊บเดียวที่กรุงเทพอะนะคะแล้วพอไปทำงานที่นู่นเนี่ยมันเลยเหมือนไปเริ่มต้นใหม่หมดเลยคือที่สิงคโปร์อะค่ะทุกคนก็จะพูดว่าเออมันน่าเบื่อไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืมฮะ
คือโฟกัสเนี่ยมันอยู่ที่การทำงาน
ครับ
แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าทางอาชีพการงาน
อืม ฟังเหมือนทุกอย่างเนี่ย ต้องอยู่กับงานต้องแข่งขันกันสูงมันต้องมีประสิทธิภาพต้อง
ประมาณนั้นค่ะ
มันเครียดไหมฟังดูเหมือนจะเครียดอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็จะมี ช่วงเครียดบ้างอะค่ะแต่ว่า
เหรอ
มันเป็นไป ตามสภาพแวดล้อมคือเราไม่ได้รู้สึกเครียดมากเพราะว่าคือทุกคนเขาก็ทำแบบนี้อะค่ะ
อืม เหรอมีมีอะไรที่เป็นปัญหาของการปรับตัวมากที่สุด
จริงๆก็จะเป็นเรื่องภาษานี่แหละค่ะเรื่องภาษาเนี่ยเพราะว่าเราอ่อนกว่า
ครับ อืม
คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศเองแล้วก็คนที่มาจากประเทศรอบๆอะนะคะโดยเฉพาะมาเลเซียคือที่ออฟฟิศเนี่ยก็จะมีคนมาเลเซียมาทำงานเยอะ
ครับ อืม
แล้วก็เขาก็เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
แล้วก็วิธีทำงาน mindset หรืออะไรเขาก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อืม
วิธีทำงานมันก็ละเอียดแล้วก็เป๊ะกว่า
ครับ
ด้วยความที่เป็นคนไทยแล้วรู้สึกสบายสบาย
อืม เออ เนี่ยขยายความของเขาว่าเป๊ะกว่านะ
<laughs> อ๋อค่ะ
ละเอียดเป๊ะกว่าของเขาเนี่ยเป็นไงฮะ
ก็คือ
กับกับคนไทย
ค่ะเรื่องเวลานะคะก็ตรงเวลาเพราะที่นู่นไม่มีรถติดอะนะคะตอนตอนช่วงที่ฟังอยู่ตอนนี้มีแล้วนะคะ
ครับ อืม
<laughs> แต่ช่วงนั้นก็ไม่มีรถติดทุกคนก็ไปทำงานตรงเวลาแล้วเวลานัดประชุมกันภายนอกนะคะ
ฮะ ครับ
ทุกอย่างก็ต้องเตรียมไปเรียบร้อย
อืม
อ่าเอกสารอะไรแล้วเวลาเขาถามข้อมูลอะไรระหว่างที่ประชุมเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะจำได้
เออแต่ฝ้าย
ค่ะ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้
<laughs>
จำไม่ได้คือ
ทำไมทำไมพวกเธอจำได้กัน
ไม่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้เรื่องเออไม่ค่ะจริงๆไม่ใช่เพราะจำไม่ได้ด้วยนะคะคือจริงๆแล้วเราไม่รู้เรื่อง
อ้าว
อ่าที่นู่นนะคะเวลาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนะคะเขาจะซักเขาจะไป study กันมาอย่างละเอียดจนกระทั่งรู้เรื่องว่าเนี่ยมันคืออะไร
อ๋อ นี่ไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือเนี่ย <laughs>
นั่นน่ะสิคะ
คือทุกคนจะทำการบ้านมาเตรียมพร้อม
ใช่ค่ะก็คือเรื่องคือไปประชุมเนี่ยนะคะทุกคนก็ไม่ใช่ไปแล้วก็ไปนั่งเฉยๆคือถ้าคนที่ไปนั่งเฉยๆนะคะก็จะโดนไล่กลับไปทำงาน
อืม ครับ
เพราะว่าไม่มีหน้าที่ที่จะไปประชุมนั้นๆอะไรเงี้ยคือถ้าไม่มีหน้าที่อะไรก็อยู่ออฟฟิศจะได้ทำงานอย่างอื่น
อ๋อ อืม ครับ อ๋อชัดเจนมากนะใช้คนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดทำหน้าที่มีหน้าที่ตัวเองชัดเจนว่าต้องทำอะไรแล้วแต่ละคนก็ต้องพยายามขวนขวายเพื่อจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้เรื่องมีแบบ โอ้ยท้อโอ้ยร้องไห้โอ้ยอะไรถึงขนาดนั้นไหมมีอะไรบ้างไหม
มี
ดราม่าดราม่าหน่อยมี
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการปรับเปลี่ยนในในชีวิตการงานมากกว่า คือเราทำงานมาสักพักแล้วทุกอย่างเริ่มใช้ได้แล้วภาษาก็ดี
อืม ครับ
แล้วก็มีเอ่อเริ่มมีทีมคือเขาเริ่มไว้ใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะมีเรื่องของโอกาส
อืม
โอกาสเนี่ยเราก็ อาจจะได้ไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเราทำงานแล้วเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ อยู่ที่นู่นเนี่ยก็คือ
อืม
commitment เนี่ยของเราเนี่ยมันจะดูต่ำกว่าของคนชาติอื่น เพราะว่าอย่างคนมาเลเซียอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาทำงานอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาอยู่แบบไปตลอดชีวิต
อ๋อ
อ่าเขาเริ่มซื้อคอนโด
อื
<laughs> มีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม
เราก็เลยลอยคือคนไทยเนี่ยติดอยู่ว่า เออยังไงก็ยังอยากจะกลับบ้าน
อืม
ยังไงก็เออจะกลับมาอยู่กับแม่แล้วค่ะ ก็คือคิดว่าไม่ไม่ไม่อยู่ที่นู่นไปตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยแป๊บๆเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะปุยฝ้ายมันก็คงหนีกลับบ้านแหละ
ครับ อืม
นะคะ คือเขาจะให้เราทำอะไรที่มันแบบระยะยาวหรือว่ามีโอกาส
อืม
มากเท่าคนอื่นเขาก็ลังเล
อืม
อ่า ก็จะมีเรื่องเนี้ยค่ะ
ฟังดูแล้วผมเห็นความรีบเร่งหรือว่าจังหวะของการทำงานเนี่ยถ้าสิงคโปร์คงจะเร็วสุดใช่ไหมฮะรองลงมาอาจจะเป็นเมียนมาไหมฮะ หรือเมียนมาก็ก็สบายอยู่
สบาย
ไม่ต้องเร่งรีบ
โอ้ช้าช้ากว่าบ้านเราไหม
นะ เอ่อถ้าถามผมช้ากว่า
ของคุณพลอยว่าบรูไนก็ไปช้าๆฟังดูแล้ว
ก็ไปช้าๆเหมือนกันฮะ
ใกล้ใกล้เคียงไหมฮะจังหวะของการทำงานการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ่ะ ค่ะก็มีเวลาเขามีเวลาละหมาดใช่ไหมคะห้าเวลาก็จะต้องมีการพักละหมาด
ครับ อืม มาดูเรื่องอื่นๆอีกบ้างครับเพราะมีอีกหลายเรื่องของการจะไปทำงานที่ที่ต่างประเทศแม้กระทั่งประเทศใกล้เคียงกันก็ตามกฎหมายต่างๆหรือว่าภาษีก็จะเป็นยังไงอย่างของบรูไนเนี่ยฮะคนคนต่างชาติเขาไป
ไม่มีภาษี
สายหน้าบอก
คนบรูไนไม่เสียภาษีค่ะ
ไม่เสียภาษีเลยเหรอฮะ
ไม่เสียภาษี
ช่างเป็นประเทศที่น่าไปอยู่อะไรเช่นนี้
<laughs> หลายคน
ไม่เสียภาษีเลยเหรอครับ
<laughs> หลายคนจะบอกไม่เสียภาษีค่ะ
สิงคโปร์เสียภาษีเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
เสียภาษีค่ะเอ่อไม่เยอะมากก็มันก็เป็นเป็นตามขั้นของรายได้อะนะคะ
ครับ สูงสุดเท่าไหร่ฮะ
เอ่อ
รายได้เยอะๆกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สูงสุดไม่ทราบเหมือนกันเพราะยังไม่เคยสูง <laughs> ตอนนั้นไม่เริ่มทำงานก็เป็นลูกจ้าง
เหรอ ยังไม่เคยสูงสุด ฮะ
เอาเป็นว่า rate ต่ำๆเนี่ยนะคะ
ฮะ
ก็แฟร์มากค่ะประมาณไม่เกิน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่าเขาจะมีเอ่อเขาเรียก ซี พี เอฟ อะค่ะก็คือถ้าเกิดเราเป็นเอ่อ
ครับ
resident คือเป็นเอ่อประชาประชากรเป็น citizen อะนะคะหรือว่าเป็น
ครับ อืม
permanent resident ก็ตามเหมือน พี อาร์ นะคะก็ มันจะมีกองทุนที่รัฐบาลค่ะเอาเงินเราไปเก็บให้
ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็บริหารเงินให้
อืม
อันนั้นน่ะเยอะค่ะ
ฮะ
คือใช่ถ้าเราเป็น
อันนั้นเสียเยอะ
citizen เนี่ยก็คือเราต้องไปใส่กองนั้นน่ะเยอะแต่ว่าภาษีจริงๆอ่ะไม่ไม่เยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนต่างชาติแล้วก็ถือเอ่อ
อืม
permit หรือว่า employment pass อะนะคะก็เอ่ออัตราภาษีมันก็จะไม่เยอะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะแต่อยู่ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะชวน
อืม เหรอมาเป็นประชากรชั้นไหมถาวร
อ่า ใช่ค่ะแล้วเราจะได้
เสียภาษีให้ฉันเยอะหน่อย
ใส่ ซี พี เอฟ ใช่ใช่
ของเมียนมาเสียภาษีเยอะไหมครับ
พม่านี่รัฐบาลรวย
รัฐบาลรวยแปลว่าเสียเยอะสิฮะ
รวย เอ่อมีได้ครับรวยจากทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแก๊สเป็นน้ำมันเป็นการประมูลหยกแม้กระทั่งแร่ยูเรเนียม
หรือไม่เยอะ อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้นภาษีประชาชนจิ๊บจิ๊บเงี้ยเหรอ
เพราะฉะนั้น ไม่มีแวต
ไม่มีแวตอ่า
ชีวิตสบายแต่สรรพากรขอคุยเหมือนกัน
ครับ เหรอฮะ
มาเลยมาคุย น่ารักพี่น้องนะคุยได้
อืม
negotiate ได้
ของคุณอ๋องนี่คือโอ้มีมีต่อรองได้ด้วยเหรอ
negotiate
เหรอ
อย่างร้านผมนี่ก็ไม่มี แวต เนี่ยจะรู้ได้ยังไงเราก็
ครับ
report เขาบอกโอ้โหร้านคุณรถจอดแน่นเลยอะทำไมวันนี้มันอย่างนี้นะมาเหมือนกันมานั่งหน้าร้าน
อ่า เออ เหรอ
นะนั่งนับนะแต่ตอนนี้ท่านที่กำลังจะเข้าไปทำธุรกิจโปรดระวัง
แบบนี้ ครับ ทำไมฮะ
ญี่ปุ่นไปสอนวิธีการเก็บภาษีระบบใหม่
เอาละสิ
เอาแล้วท่านผู้ชมเตรียมตัวเตรียมตัวนะครับเมื่อก่อนมีระบบ
ยุ่งละสิ เหรอฮะ
joint venture
ครับ
ถ้าคุณเป็นต่างชาติเข้าไปทำธุรกิจในพม่า
อืม
จดทะเบียนแบบ joint venture ต่างชาติ
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ระบบภาษีเสียแบบต่างชาติ แพงเป็น ห้า เท่าของ
โอ้โห
ของธรรมดานะฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ระบบนั้นก็ยังมีอยู่นะฮะแต่กำลังจะปรับกฎหมายลูกกำลังจะออก
โอ้โห ฮะ จะเป็นยังไงฮะ
น่าจะดีขึ้น
ครับ
น่าจะดีขึ้นคืออาจจะต้องเก็บเสียภาษีเพิ่มขึ้นแต่มันก็ต้องเป็นขั้นตอนไม่มีซับซ้อนละต่อไปก็จะดีครับดี
อืม เหรอฮะ ขั้นต่ำสุดเนี่ยเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ขั้นต่ำสุดก็ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ได้สบายครับ
เรื่องกฎหมายเขาเป็นไงอย่างทำร้านอาหารเนี่ยอย่างในบางประเทศเนี่ยทำร้านอาหารแล้วถ้าเกิดมีปัญหาไปเจอแมลงสาบหรือเขากินไปแล้วท้องเสียโอ้โหเรื่องใหญ่มาก
ครับผม
ของเมียนมานี่เป็นไงฮะ
เอ่อเรียนนิดนึงนะครับเรื่องกฎหมายเนี่ยขนาดนี้ กฎหมายการลงทุนเนี่ยออกมาแล้วแต่กฎหมายลูกยังไม่ออก
ครับ อืม ครับ
ยังมีอีกหลายอย่างตอนนี้แบงก์ไทยก็ดีแบงก์เกาหลีแบงก์ญี่ปุ่นเข้าไปเปิดเป็น rep เป็นแบงก์สาขาแต่ยังไม่สามารถทำธุรกรรมได้เดี๋ยวเร็วนี้ครับจะเริ่มมีเมื่อแบงก์เปิด
ครับ อืม ครับ
insurance ก็จะเข้าตอนนี้ insurance ก็เพิ่งเริ่มเข้าไปสร้างสร้างตึกละ
อืม เหรอฮะ ประกันภัยเริ่มมาเริ่มอะไร
ประกันภัยเพิ่งเริ่มเข้าเพิ่งเริ่มเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นถึงบอกว่าไม่มีประเทศไหนในโลกแล้วครับที่มัน
ฮะ ครับ
virgin เหมือนพม่า ตอนนี้นักลงทุนต่างชาติบินตรงนะฮะโตเกียวย่างกุ้ง
อืม ครับ
อินชอนย่างกุ้งเข้าแล้วครับเข้าแล้วเพิ่งจะเริ่มเข้าไทยเราเนี่ยเรียกว่า
คึกคักเลยใช่ไหม อืม
เหมือนบ้านใกล้เรือนเคียงก็จริงนะครับแต่เข้าไปอยู่ในย่างกุ้งเนี่ยน้อยอยู่ในในเนปิดอน้อยส่วนมากเป็นการค้าชายแดน
อืม อ๋อ
มูลค่ามหาศาล
ไทยเรายังขยับตัวช้าใช่ไหม
ครับอย่างช้าแต่ผมว่าก็มีนักธุรกิจไทยเข้าไปเยอะแต่การเข้าของนักธุรกิจไทยเนี่ยบางทีซื้อตั๋วทัวร์เข้าไปครับ
อืม ซื้อตัวทัวร์
เข้าไปนั่งดูแล้วก็ไกด์ก็พากไปเรื่อยเลย
ฮะ ครับ
นะฮะมันยังไม่มีเป้าหมายนะแต่ถ้ามีเป้าหมายชัดเจนนะครับท่านทูตพาณิชย์นี่น่ารักนะครับท่านทูตไทยของเรานี่น่ารักมาก
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไปขอคำปรึกษาจากท่าน
ครับ
เวลาทำธุรกิจในพม่าหา legal advisor นั่งข้างกายท่าน
ครับ
นะฮะคุยด้วยกฎหมายยังยังศักดิ์สิทธิ์อยู่กฎหมายศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่มีข้อยกเว้น
อืม
ต้องระวังข้อยกเว้นบางอย่างนะฮะว่าเอ๊ะเราทำสัญญาไว้แล้วถ้าเกิดฟ้องร้องขึ้นมาจะเป็นยังไงต้องศึกษา
อืม ฮะ ครับ
ผลต่อไปด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เหรอ เออเขากฎหมายเขาเนี่ยเอื้อคนในชาติเขามากกว่าต่างชาติที่เข้าไปไหม
เออเป็นคำถามที่ดีเอ่อค่อนข้างเพราะว่า
ฮะ
เขาใช้ภาษาพื้นเมือง
ครับ
เวลาขึ้นศาลเนี่ยจะต้องเป็นล่าม
ครับ
แล้วก็ใช้ภาษาพม่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะครับอย่างน้อยเขาพูดกันรู้เรื่อง
อืม ฮะ
เขาพูดกันเข้าใจง่ายกว่าเรา
ครับ
นะเพราะนั้นอันนี้ตอนนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
เฮ้ยฟังดูก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยหลายเรื่องนะครับสำหรับเมียนมาของบรูไนเนี่ยฮะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คนไทยไปเปิดบริษัทต่างชาติไปเปิดบริษัทนะฮะ
ค่ะ
ทำได้เลยไหมฮะหรือว่าจะต้องไปที่ไหนอย่างไร
อ่าจะต้องไปไป joint venture ค่ะ joint venture ค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็ต้องเป็นอ่าทะเบียนก็หมายถึงในชื่อของคนบรูไนหรือไม่ก็ต้องเป็น
จอยเวนเจอร์กับกับคนบรูไนเหรอฮะ อ๋อ
joint venture เนี่ยค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าอย่างเรื่องร้านอาหารนี่ก็เป็นธุรกิจธุรกิจปราบเซียนที่นู่นเหมือนกันค่ะกว่าจะเปิดร้านอาหารได้นี่พลอยว่าไม่ต่ำกว่าเก้าเดือน
อืม เหรอฮะ ครับ
เพราะว่า <laughs> แล้วเราจะต้องจ่ายค่าเช่าด้วยนะคะทุกเดือนทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดธุรกิจเนี่ยค่ะคือก่อนที่จะเปิดร้านอาหารได้เนี่ยท่อบำบัดน้ำเสีย
อืม ครับ
สภาพร้านอาหารเขาจะมีคณะกรรมการที่แบบแต่งตั้งเข้ามาตรวจร้านอาหารนะคะทั้งดับเพลิงทั้งหน่วยศาสนาอาหารที่เราเตรียมซัพพลายเออร์มาจากไหนแล้วสถานที่เก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะของคาวของหวานต้องแยกกัน
อืม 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 ครับ
ถ้าเป็นร้านอาหารคือถ้าถ้าเป็นร้านอาหารที่ที่ได้รับตาฮาลาลฮาลาลที่สำหรับคนมุสลิมทานได้เนี่ยก็จะก็จะได้รับ หมายถึงว่าจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐนะนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าการที่จะได้งั้นคือคือถึงถึงคนไทยที่ไม่ไม่ได้เป็นคนมุสลิมจะไปเปิดก็ได้แต่ว่าจะต้องมีเขาก็จะมีกฎว่า ควรจะเป็นคน ต้องมีต้องมีคนที่เป็นเหมือน supervisor ค่ะที่จะดูแลต้องเป็นคนมุสลิม
อืม ครับ
ดูว่าอ่า ingredient ส่วนประกอบของอาหารเนี่ยมาจากไหนมีตารับรองฮาลาลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ทุกจุดทุก
ทุกจุดทุกอย่างใช่ค่ะ
ขั้นตอนที่จะมาเลยใช่ไหมอ๋อ
แล้วสะอาดไหมคุณภาพสภาพห้องนงห้องน้ำอะไรเป็นยังไง
ครับ อืม
กว่าจะเปิดได้เนี่ย ก็แย่แล้วนะคะ
หมดแรงพอดี
พอเปิดได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาเช็คอยู่เรื่อยๆเรื่องความสะอาดเรื่องคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุยได้ไหมคุยได้เหมือนเมียนมาไหม
โอ้ ถ้าปิดสั่งปิดเลยนะคะ
<laughs> ต่อรอง เหรอฮะ
จนกว่าเขาจะปรับปรุงอย่างเงี้ยค่ะ
กฎเข้มมากเลยนะครับ
กฎเข้มมาก
ฟังดูกฎหมายแต่ละประเทศนี่ก็ต่างกันนะรายละเอียดหรือว่าการที่เราจะเข้าใจการใช้กฎหมายการรักษากฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแต่สิงคโปร์คงไม่มีปัญหาแบบนี้กฎหมายว่ายังไงไปตามนั้นเป๊ะๆไม่มีต่อรอง
ก็
คนตามกฎหมาย
ไม่มี
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม สิงคโปร์น่าจะอย่างนั้นเป๊ะมากเลย
เป๊ะค่ะแต่เรื่องเรื่องเรื่องเปิดบริษัทเรื่องทำธุรกิจอะค่ะก็คือ
ครับ
เอ่อโอกาส ในการทำธุรกิจของคนต่างชาติอะค่ะก็เกือบจะใกล้เคียงกับ
อืม
ประชาชน
อื
citizen เลยค่ะ
มเรื่องเรื่องกฎระเบียบในการใช้ชีวิตในสิงคโปร์สำหรับสำหรับคุณฝ้ายมีอะไรที่
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
มันเป็นปัญหาของเราไหมที่เราจะต้องเปลี่ยนนิสัยเราหรือว่าต้องปรับไปให้เข้ากับเขาอะไร ไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ว่ามันเป็นข่าวลือคือเมื่อก่อนนี้มันจะแบบว่าเอ้ยทิ้งขยะไม่ได้เลยเคี้ยวหมากฝรั่งไม่ได้เลยจริงๆมันไม่จริง
เออจริงไหมฮะ
คือหมายถึงว่ามันก็ไม่มีหมากฝรั่งขายค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นคือเราเคี้ยวๆอยู่นี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาแบบว่าคายคายออกมาอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม เออ ไม่ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เห็นเหมือนเคี้ยวอะไรอยู่
ไม่ ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าทุกคนเขาไม่ทำกันนะคะ
อ้าปากอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น อ่า
คือเหมือนกับว่าขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะคือเขาห้ามกินอ่ะ
อืม อ๋อ
คนก็ไม่กินคือมันไม่เหมือนฝรั่งเนี่ยค่ะคือ
กินนี่หมายถึงกินอะไรกินทั่วอาหารทั่วๆไปอะไรก็แล้วแต่
อะไรก็ตามอะค่ะที่จะทำให้แบบว่ารถรถไฟสกปรกหรือว่าอะไร
อืม อ๋
มีกลิ่น
เงี้ยเขาไม่
อ
มีอะไรอย่างเงี้
ทำกัน
ฮะ
ย
อืม
สำหรับคนที่ทำธุรกิจทัวร์นะฮะอย่างที่คุณหน่องทำอยู่มีกฎระเบียบอะไรต้องระมัดระวังอย่าไปอย่าไปฝืนเขานะฝืนนี่มีสิทธิ์จะโอ้โหถูกจับหรืออะไร
ครับผม ครับ เอ่อ ครับครับผมหลายเรื่องแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นกฎที่จะต้องมีการลงโทษอะไรอย่างเช่นการที่จะต้องถอดรองเท้าและถุงเท้าเมื่อเข้าในเขตศาสนสถาน
ครับ อ๋อใช่
อันนี้เป็น the must
ครับ
นะฮะซึ่งหลายท่านก็บอกไม่อยากไป ประเทศเมียนมาก็เพราะต้องมานั่งถอดรองเท้าเนี่ยแล้วก็พื้นก็ไม่ค่อยสะอาด
อืม ลูกทัวร์เราเนี่ยเหรอจะไม่ยอมทำอืม
ลูกทัวร์เราเนี่ยครับโอ้โหเป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องใหญ่เลยนะครับ
เหรอ
ฟังดูแล้วอาจจะไม่ใหญ่แต่เป็นเรื่องใหญ่
แล้วมีพอมีคนไม่ยอมถอดแล้วเป็นไง
โอ้จะมีคนเดินเข้ามาเตือนครับ
ฮะ
เข้ามาเตือนเลยอย่ายังไม่ถึงขั้นนั้นอุ้มนะไม่ถึงอุ้มนะฮะเราเตือนถอดรองเท้าแล้วก็ถุงเท้าครับ
อุ้มไหมอุ้มไหม ไม่อุ้มนะ ครับ
ทีนี้บางครั้งอย่างเราไปชเวดากองตอนเที่ยงเนี่ยโดดเป็นจิงโจ้เลยครับ
<laughs> มันร้อน
<laughs> มันร้อนมากนะฮะ
ถุงเท้าก็
จริงๆอย่างส่วนทำทัวร์นะของคุณอ๋องนี่เขามีกฎอะไรเข้มๆอะไรเงี้ย
ครับผม เออจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยต้องเวลาลงใน application form เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวโดยบริสุทธิ์
นักท่องเที่ยวโดยบริสุทธิ์
อ่าต้อง purely ด้วยต้องมีคำว่า purely as
purely
tourist นะเดี๋ยวนี้ก็สบายๆแต่มันมีปัญหาใหญ่ใหม่ขึ้นมาคือเรื่องค่าโรงแรม
อ่า ครับ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยสี่สิบเหรียญโรงแรมเดียวกันบริการเหมือนกันห้องเดียวกันเลย
อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มีแล้วสี่สิบเป็นเลขสามหลักหมด
อืม จริงฮะ
ร้อยแปดสิบ สองร้อยโอ้โหอะไรกันนักหนา
ฮะ ผมเจอประสบการณ์นี้ไป
เลยครับ
ไป ห่างกันปีหนึ่งนะฮะในโรงแรมเดียวกันเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยฮะที่ว่าเลยฮะแล้วก็เต็มด้วย
ครับ ครับผม ครับผม นี่แหละครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนจากประเทศไทยเราเนี่ยควรจะมองไว้
อืม เรื่องเรื่องเรื่องอื่นไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่ละ
ตอนนี้ยังยังไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นข้อข้องนอกจากตอนนี้นะ
เรื่องทัวร์ ครับ
เรื่องนักท่องเที่ยวในต่างชาติเนื่องจากคนไทยเรา
อืม
เข้าไปกันเยอะ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นมันเดเลเป็นภูกามเนี่ยฮะก็ตอนนี้เรียกว่ายังยังขาดแคลนมัคคุเทศก์
ครับ
มัคคุเทศก์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทยใหญ่พูดภาษาไทยได้
อืม ครับ
นะก็ก็ตอนนี้ก็มีการฝึกอบรมแล้วก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีน เข้าพม่าเยอะมาก
อืม ครับ
นะฮะเข้าพม่าเยอะแล้วก็เป็นอะไรที่จะต้องมี วิทยากรที่ต้องพูดภาษาภาษาจีนได้ก็ยังขาดแคลนอยู่ยังยังต้องการอยู่ตอนนี้
ครับ อ่า ฮะก็พอเห็นธุรกิจช่องทางอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
ก็จะมีในแต่ละประเทศเอ่อถ้าสำหรับอย่าง
ครับ
การจะเดินทางไปทำงานเนี่ยฮะ
ครับ
เอ่ออย่างอย่างสิงคโปร์เราไปในฐานะ
ค่ะ
เขาจะต้องขออนุญาตเป็น
อ๋อต้องขออนุญาตเลยค่ะ
เราต้องอยู่ได้นานแค่ไหนยังไงมันต้องไปต่ออนุญาตที่ไหนยังไง
อ่า ก็คือสิงคโปร์นี้เราไปเที่ยวไม่ต้องขอวีซ่าแต่ว่าจะไปทำงานเนี่ยค่ะก็คือต้องขออนุญาต
ครับ
type ของ pass มันจะมีอยู่สอง สองประเภทนะนะคะก็คือขอเป็น
ครับ
work permit ก็คือ work permit นี่จะติดกับตัวเราแล้วเราก็เปลี่ยนนายจ้างไปเรื่อยๆอันนี้มันก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับลูกจ้างชั่วคราว
อืม ครับ
อ่าก็จะเป็นพวกแรงงานคนงานแม่บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราทำงานกับบริษัทอะค่ะก็คือมันจะเป็นทางบริษัท
อืม ครับ
เขารับพนักงานเข้าไปทำงานปุ๊บ แล้วเขาก็จะต้องเตรียมเอกสารให้เราด้วยจากทางฝั่งของบริษัท อันนี้มันจะเรียกว่า
ครับ
employment pass
อืม
employment pass อะค่ะก็ทาง บริษัทกับเราเนี่ยค่ะสามารถจะ apply ได้ตอนนั้นเนี่ยสูงสุดประมาณ ห้า ปี
อืมครบห้าปีก็ต่ออีกที
อ่า ใช่ค่ะครบห้าปี
ใช่ไหม
แต่ว่าเขาก็จะ grant เราแบบว่าปี สอง ปี สาม ปี หรืออะไร up ไปถึง ห้า ปี ถ้าเกิดว่าช่วงแรกอะค่ะที่เรา
อ๋อ
apply ขอครั้งแรกเนี่ยปกติมันก็จะได้น้อยกว่า ห้า ปี
ครับ
และหลังจากนั้นมันก็จะเพิ่มค่ะ
ห้าปีต่อทีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับก็อย่างบรูไนก็ไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหม
อย่างบรูไน อ่าถ้าไปเที่ยวไม่ต้องขอวีซ่าแต่ถ้าไปทำงานต้องค่ะ
เข้าไป ครับ ต้องใช่ไหมฮะ
อ่าอย่างไปฝึกงานก็อย่างมีนักศึกษามาฝึกงานที่บริษัทพลอยเนี่ยนะคะจะมาฝึก
ครับ
คือคือถ้าแล้วแต่ประเทศอะนะคะจริงๆแล้วจะไม่ declare กับเขาก็ได้แต่ว่าอย่างบริษัทพลอยก็จะเหมือนกันนะคะคือก็จะกลัวคือเราแบบประวัติศาสตร์สะอาดมาตลอด clean มาตลอดเราไม่อยากให้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถ้ามีนักศึกษาอย่างบางทีมีนักศึกษาจากมาเลเซียมาเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ อืม
จริงๆเขา พาสปอร์ตเขาก็จะได้ช็อปเดือนหนึ่งนะคะอยู่ที่บรูไนโดยที่ไม่ต้องขออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็จะทำให้ถูกต้องก็คือก็จะไปขอกับทางตมที่บรูไนว่าแจ้งคือก็ต้องมีมีจดหมายจากทางมหาลัยมาบอกว่าจะส่งนักศึกษาชื่อนี้ชื่อนี้พาสปอร์ต
ครับ อืม ครับ
number นี้มาเพื่อฝึกงานเป็นระยะเวลาเท่านี้แล้ว
อืม
ตัวพลอยขออนุญาตเนี่ยพลอยจะต้องระบุด้วยนะคะว่าไม่มีการจ่ายเงินเดือนอันนั้นเขาจะเป็น
อืม
professional visa ค่ะ
ครับ
ก็จะส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ถึงสามเดือน
อืมไม่มีเงินเดือนแล้วถ้า
นะคะ ไม่มีเงินเดือนให้แต่ถ้ามีเงินเดือน
ถ้ามีเงินเดือนทำงานล่ะ ครับ
ก็จะต้องเป็น employment pass ค่ะส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
standard ก็จะอยู่ที่ประมาณสองปี
อืม
ค่ะสองปีคืออย่างบริษัทพลอยเนี่ยจะจ้างพนักงานต่างชาติพลอยจะต้องมีโควต้า
ครับ
โควต้าเขาก็จะตอนที่ขอโควต้าเนี่ยเราก็ต้องไปบอกเขานะคะว่าทำไมเราถึงต้องการแรงงานต่างชาติคือเริ่มเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาเขาเราต้องขอก่อนว่าบริษัทเราเนี่ยจะได้โควต้ากี่คนเขาจะระบุอยู่ในโควต้าโควต้า
คนนี้ ครับต่างชาติ
license ของเราเลยว่าบริษัทพลอยจะรับได้ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เหมือนทีมฟุตบอลเลยนะ เออนักฟุตบอลต่างชาติอยู่ในทีมไม่กี่คน
คือของพลอยพลอยได้สี่แล้วก็มีแรงงานแรงงานเป็นเป็น labor หนึ่งคนก็คือห้าคนเป็นต่างชาติแล้วเขาจะระบุว่าพลอยสามารถได้เฉพาะประเทศอาเซียน
ครับ อืม อ๋อเหรอ
ค่ะตอนนั้นตอนที่พลอยขอนี่คือพลอยขอระบุไปเลยว่าให้เป็นประเทศอาเซียนอย่างเดียว
อืม แล้วแล้วตำแหน่งเขาบอกไหมฮะสี่คนหรือตำแหน่งอะไรก็ได้
ค่ะ แล้วตำแหน่งก็จะระบุเลยสี่คนจะระบุเลยค่ะว่าใช่ต้องระบุเลยว่าตากล้องหนึ่งคน
ระบุเลยด้วย อ๋อ
editor หนึ่งคนกราฟิกหนึ่งคนแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์หนึ่งคนและอีกตำแหน่งหนึ่งพลอยขอเพิ่มมาเป็นเป็น
ครับ อื ม
labor อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ของเมียนมามีวีซ่ายังต้องขอถูกต้องไหมฮะ
ปราบเซียนครับ
ปราบปราบเซียนด้วย
ถ้าเราไปท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ ตอนนี้รัฐบาลพม่าน่ารัก
อืม
นะก็ออกวีซ่าให้นะง่ายๆนะครับ
ครับ
มีขั้นตอนบริษัททัวร์ก็รู้กัน
แต่ต้องขอไปก่อน
นะฮะต้องขอไปครับ
ต้องขอจากเมืองเพราะฉะนั้นจะไปเที่ยวขอวีซ่าใหม่
นะฮะ เพราะฉะนั้น จะต้องขอเที่ยวเนี่ยโอเควีซ่าแต่การไปอยู่ การทำงานมีอีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม
ตอนนี้นะครับถ้าท่านจะไปเนี่ยแนะนำให้ไปทำ business visa
ครับ
ท่านจะต้องทำ business visa สองครั้ง
ครับ
โดยมีจดหมายรับรองจากในประเทศเมียนมาก่อน
อืม ครับ
ว่าท่านทำธุรกิจกับใครอย่างไรสองครั้งแล้ว
อืม
apply ทำ business หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี
อื
อ่าดีครับ
ม
แต่พอท่านเข้าไปถึง immigration ที่เมียนมาหรือที่ที่ที่มันเดเลหรือที่ย่างกุ้งแล้ว จะต้องสแตมป์อยู่ได้แค่ สิบ อาทิตย์เท่านั้น
อ้าว
ต้องกลับครับ
เท่านั้นเองเหรอฮะ
นะฮะวีซ่ายาวที่ไม่ต้องกลับมันมีปัญหาตอนที่สุภาพบุรุษท่านหนึ่งว่ายน้ำ
อ
มิสเตอร์ยิดต่อืว่ายน้ำไปแล้วอยู่บ้านคุณองซาน
ม ครับ ครับ
มีผล
ก็เลย
ทำให้วีซ่าที่ long stay แล้วไม่ต้องกลับถูกระงับ แต่ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้อาจจะคลี่คลาย
เหรอฮะ
ไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ต้องระวังครับ ต้องมีการยื่นฟอร์มท่านที่อยู่นะ
ครับ
แล้ว long stay ต้องระวัง
อืม
overstay ต้องระวัง
อืม
นะครับ ปรับแต่ไม่ได้ปรับอย่างเดียวนะครับ ก็มี record
คุกด้วยไหมฮะ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นยังคุยได้ยังคุยได้อยู่คุยได้
ยังไม่ถึงนะ อ๋อยังคุยได้โอ้โหมีหลายเรื่องที่ต้องคุยต้องระวังต้องศึกษาให้ดีนะครับนี่เป็นตัวอย่างสามประเทศเท่านั้นแล้วก็ตัวอย่างของการทำงานสามรูปแบบเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาคุยกันต่อว่าแล้วไปทำงานแต่ละประเทศเนี่ย รวยไหมเอางี้เลย ง่ายๆนะจะมีเงินเหลือเก็บไหมรวยไหมเขาจะเป็นยังไงกันบ้างสักครู่ครับ